Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Samurai sword on my back. You don't know how to act.
หายไป1สัปดาห์ ฮัลโหล เสียงเข้าไหมเนี่ย เข้าอยู่ โอเค หายไป1สัปดาห์ครับกับ channel นี้ พักผ่อนเป็นหวัด แล้วน้ำมูกยังไหลอยู่นะเนี่ย น้ำมูกติดเยอะมาก บอกเลยว่า ตู้ที่แล้วโคเมดขออนุญาตข้ามไม่ไรเลยแบบ คือแบบจริงๆอ่ะ แต่แบบ ป่วยไงป่วยกะทันหัน ไม่ได้มาไลฟ์เลย ข้ามไปเลย ข้ามตู้ไปทั้งอัน ก็คือผมก็ไม่ได้กดเหมือนกันนะ ข้ามไปทั้งตู้เลย ก็เลยมีอยู่ประมาณ 40,000 นี่มาพร้อมกด พร้อมจริงๆของในร้านค้าก็รีเหมือนกันนี่ เดี๋ยวขอจะดูหน่อยนะ กดอะไรเดียวไม่ได้เล่นเลย เข้าแค่รายวันแล้วก็ งานเชิงยุ่ง ยุ่งพิงเปล่าวะหยอกหยอก ดูเสียงหน่อย เสียงเหมือนเบาๆ ญาติวันนี้ยังไม่ได้เข้าเลย ขอฟาร์มหน่อย ฟาร์มของ เอือบ มีเรื่องอะไรที่น่ายินดีบ้างกับตัวเกมก็ ไม่มีฮะ ก็คือผมกดซัดหมดเลย 300 ใบ 500 ใบกดซัดไปหมดแล้ว <laughs> ทำของเนี่ยอันนี้ก็กด ล็อกอินก็กด เพราะว่าเอามาทำ ไอรี่ครับ ไอรี่กับลาเชลให้ LR สองใบนี้ แล้วเป้าหมายต่อไปก็น่าจะเป็นคานาตะ แต่ต้องดูตัวใหม่ก่อนว่าเห็นเขาบอก มันเป็น top tier ของตอนแรกๆเลยอะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มัน top tier หรือเปล่าวะ อาจจะ low tier แล้วก็ได้ ขออนุญาต search ดูก่อนได้ไหม search ดูแป๊บ tier list นี่ tier list เขายังไม่มีเว็บทางการนะ มีเว็บนึงเนี่ย มีเว็บทางการแล้ว มีเป็น tier list tier 0ครับ อยู่ tier 0เฟย่าก็โอ้โห tier 0เหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องนะ ลายเชลผมก็ยัง tier 0เหมือนเดิม ตัวมันดีไง อีตัสยังอยู่0อีกเหรอ อีเลน่ามันน่าจะแบบอยู่0นั่นแหละแต่ไอตัสมันน่าจะลงมาแล้วนะ มีบอสกิลด้วย ยังไม่ตีครับ ผมสัมผัสได้เพราะว่าการลง rank PVP เนี่ย เราสัมผัสได้เลยว่า เอ้ย ใครเล่นอยู่บ้าง ใครไปเล่นบ้าง ลงไปปุ๊บเจอคนโหดๆหรือเปล่า น่าจะไม่ค่อยเจอคนโหดนี่แบบชัดละ คนแบบเริ่มหายไปหมดละ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นแรงง่ายแล้วครับ จะมีแค่แบบสายปั่นที่แบบ ตื่นมาประมาณ 6:55 นาทีมานั่งปั่นลง PVP ผมก็เอาเลย เอาเลยพี่ ไม่ไหว ไม่ไหว เราคนวัยทำงาน จะไม่มีเวลาปั่นได้ยังไง ถูกไหม จึ๊บ จึ๊บ โอ้โห ไม่พอ นี่ก็ปลด 200ครับ 240 ไปแล้ว ขึ้น 260 พลังนี้ก็ขึ้นพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ด นี่ 50,000 54,000 ตัว MVP ผม 2 ตัวนี้ แล้วก็ ต้องทยอยทำเรื่อยๆเนาะ ขออนุญาตกดนี้ก่อน เสียงหายปะ เสียงผมน่าจะหายเพราะว่าผมไปกดปิด มา เสียงมา เสียงมาผมมา มาหมดของจริงครับ ไม่ได้โม้ น่าจะบ่ายไลฟ์จนบ่าย วันนี้มาช้านะเนี่ย มันมีเนื้อเรื่องใหม่ จะลืมเข้าไปดูกันนะ ส่วนตัวผม ไปละ ไปอย่างไว เฮ้ย ชุด ตืดตืด กูไปอ่ะ ไม่ดูเรามาเล่นเราคือเราเกมเมอร์อ่ะเราไม่ได้มาไว้อย่างเงี้ยคือขอโทษครับเธอพี่ <laughs> รู้สึกผิด แต่เราไม่ใช่สายเสพอ่ะเราสายเกมเมอร์อ่ะเรามาเพื่อเล่นไง ตัวละครดูดีก็โอเค อืม อืม ช่วงนี้ก็เล่น Cat Fantasy ด้วยครับ ไว้ว่างไปเล่นกัน service เยอะมาก อันนี้รวมเหล่าหัวดำ ฮานาตะแล้วก็ ฝั่ง ฝั่งตัว สีขาวมั้งไอตัวสีฟ้า ตัว SR ครับ แบบค่อนถ้าเรื่องมันคือมันเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างสนิทกันนะระหว่าง SR กับ SSR อะไรเงี้ย ถึงมันอาจจะต่างกันหนึ่งระดับอะแต่มันดูเป็นตัวประกอบเฉยๆอะแต่แบบพอมาดูเนื้อเรื่องอะเฮ้ยมันก็แบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้ประกอบขนาดนั้นนะ โอ้ my god นั่นมันส้มโอไปแล้วกู คามุย <laughs> นี่หายหมดกิวก็ล้างเลย จีนเยอะมากอ่านจีนไม่ออก
代わりにプレゼン
หาแลกอะไรไม่แลกอ่ะไม่แลกทั้งนุงทั้งนั้นอ่ะ โคเมดยังอยู่เลยดู รู้สึกผิดกับน้องมาก ไม่ได้กดสักตัวครับสักตัวไม่ได้กด ลงพีพีว่า พอดีผมไปอัพเวล ดันพลังให้2 ล้าน จะได้ลงพีพีง่ายๆไม่ได้ตาม meta เลยพูดตรงๆเฟเดก้าก็ไม่ได้กด ยุคมากอะ ยุคเก่า ไล่สู้พวกพลังน้อยๆไม่อยากเสี่ยงแบบ2 ล้านเงี้ย2 ล้านไม่เสี่ยงเขา เรียบร้อย นี่ไงเรียบร้อยกูอันดับสูง ยังไม่ตกงงเหมือนกัน3 ล้านเนี่ยเราไม่มีเหมือนเขาอะ ดวงเราแค่ไอเนี่ย เอาหมดละ ดวงเราแค่นูแสงก็ไม่ไหวครับไปต่อไม่ไหวไม่อยากไปแล้ว ใจมันท้อแท้มันพังไปแล้วครั้งหนึ่งมันเอากลับมายากนี่ชื่อติดมาก ขอบคุณครับ ชื่อติด top 5หนุ่ม top 5ครับ top 5 7 ล้านโลเกต1นี่ ยังแค้นไม่หาย ติด top 4หมด <coughs> เดี๋ยวมีคนมาแอบปั่นอีกต้องคอยแบบพยุงแต้มตัวเองด้วย ว่าจะเลือกนูแสงครับขึ้น MR ก่อนน่าจะต้องเสียเวลานานมาก ขึ้นยากจากแสงมืดเนี่ย ช่วงแรกๆก็ได้อยู่แหละได้แต่เลโฮอะเลโฮเลโฮเลโฮ LR 1แล้วอะ คือก็ไม่ได้อยากได้เลโฮอยากได้ตัวอื่นขอได้ไหม คนอื่นเขาดวงดีเนาะทำไมเราแบบดวงไม่ค่อยดี ดวงเรานี่มัน ไก่กามากอาราเล่ มี World Arena มาใหม่เนาะ ก็คือ จะมีแต้มคือมาไต่ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบแบบว่าเราขึ้นไปนู่นเลยไปสุดเลยไม่ต้อง เดี๋ยวไต่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขึ้นมาเอง อย่างเข้าอันดับเนี่ยเห็นปะ4.6 ล้าน ไปอยู่ Grandmaster 2อ่ะ ทุกคน แล้วแบบดูดิ ถามจริง7 ล้านพี่ไม่ทำอะไรอยู่ตรงนี้ ทีมไม่เก่งหรือไง คือมันได้แต้มเรื่อยๆครับนี่ขึ้น Master 5แล้ว คือเราไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยแต้มไม่ถึงว่ะแต้มน้อยพลังน้อย พลังน้อยไปสู้คนพลังเยอะสู้ไม่ไหวแพ้แต้มลดแต้มลด เราไปเลือกสู้คนพลังน้อยเราก็ได้แต้มอยู่ดี ดีครับเกมอื่นมันบางเกมอื่นนี่ก็ไม่เป็นนะ แต่มันสู้ได้แค่3รอบเดี๋ยวค่อยๆไต่เดี๋ยวก็ขึ้น พร้อมผม speed ทั้งนั้นรวดๆอ่ะ เหลืออะไรอีกอ่ะ เนี่ย กิว เดี๋ยวพา ลงวิธีเก็ต300,000เอายังไม่ได้บริจาค บริจาคแป๊บ ร่ำรวย เหรียญกิวเยอะมากครับเพราะว่าไม่รู้จะซื้ออะไรดี พยายามตอนนี้กำลังหา นาฬิกาอยู่ปะจำไม่ผิดจำไม่ได้ละ ของตัวมันขาดไม่เท่ากันนะ ต้องดูก่อน อย่างเช่นเนี่ย ขาดถุงมือฮะ แล้วก็ลองไปดูของฝั่งตีไก ตีไก อ้าวมีครบเซตแล้ว1 2แล้วก็ขาดเสื้อกับนาฬิกา ถุงมือเสื้อนาฬิกาแท้งล่ะ แท้งนี่ก็ขาดรองเท้ากับถุงมือเห็นปะมันขาดไม่เท่ากัน ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรดี เนี่ยมันขาดถุงมือแต่เรามันคือแท้งไงเราไม่ต้องการขนาดนั้นตอนนี้ รอหน่อยก็ได้ อันนี้รถเราก็เลิกซื้อแล้ว ซื้อแค่ช่วงแรกๆเอามาทำทีมหลักเฉยๆหลังๆก็ไม่ซื้ออัพก็อัพเฉพาะอันนี้มีสัญลักษณ์ แล้วนะ ตัวที่ใส่กับตัวไหนไว้นี่ เนี่ยใส่กับ ต้องเปลี่ยนฮะ จะได้เอามาอัพ ไม่ค่อยได้อัพเลยเดี๋ยวนี้ มีอะไรเปลี่ยนอีกไหม หมดแล้วล่ะ ดูตัวติดไกลครับ น้องมีอาร์ต้องใส่เปล่า น้องมีอาร์ผมก็พยายามปั้นอยู่นะ ตัวไม่ค่อยจะเก่งมาก เสื้อ นี่ เอามาอัพ ของมีเยอะมาก สนับสนุนปลั๊กอิน อีเวนต์ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขอดูอีเวนต์อื่นก่อน ก็น่าจะตรงนี้แหละ เราจะพยายามกดให้ถึง LR ก่อน ส่วน LR 5 ครึ่งๆนะ ครึ่งๆ ต้องดูก่อน ว่าไปไหวหรือเปล่า ของไม่ได้ของก็ใช้เรื่อยๆ ไม่ได้เก็บไว้ มันก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ก็ top 13แล้ว แต่อันนี้ เดี๋ยวพาลงดีกว่า พาลงพาฟาร์ม ใช้เซตคีนะเซตคีเป็นหลัก อันนี้ผมน่าจะอาจจะไปออกไปรีนิดหน่อย ไปรีทำของนิดนึง ตัวพอมีอยู่ อยากได้ทัก MR ขึ้นไป ติ๊กติ๊กหมด อุ้ย UR MR เยอะกว่า อันนี้ก็โอเค แต่ผมยังได้มากกว่า MR MR ก็ LR เลย ขอเกรดดีๆหน่อย แต่ผมว่าผมต้องเซฟไว้ว่ะ ลืม เพราะว่าเดี๋ยวกด echidna ลงไพร ในปลาใหญ่ เดี๋ยวลงก่อนแล้วกัน ไกด์ของผมก็คือ เปลี่ยนไปเล่นคีย์หมดเลยครับ ทีม เล่นคีย์แค่นี้พอ แล้วที่เหลือก็ speed หมดเลย พยายามปั่น skill ให้ได้เยอะ อันนี้ก็ จริงๆบางคนเขาอาจจะไอ้นี่ เล่น speed ให้ตีเร็วๆ อัตราเพิ่ม EP ก็อาจจะเอามา3อันมั้ง แต่ผมกดมา2ครับ แล้วผมก็เอาของใส่ตัวนี้แทน เร่ง EP 4เซตละ เหลืออีกเซตหนึ่ง ไม่มีให้สุ่ม GG แล้วก็
ลูกสุก3 วัน ต้องมานั่งซื้อให้ลูกกินเนี่ยแก้บอกว่าลูกไปกิน
จึบ อุ้ยพลังน้อยยัง คิดไปเอง อันนี้ก็อัพ นี่โฮใช้บ่อยครับ อัพไปเลยก็ได้ ไม่ต้องกัก อีโนะจริงๆก็ใช้บ่อยนะ อัพก็ได้นะ มันจะถึงเท่าไหร่อ่ะ 63ได้ดักเก็ตก็โอเค ครับ เมื่อกี้มันขึ้นนี่เนี่ย กดเลโฮกับสโนว์ออกครับ ติ๊กออก ที่เหลือก็ปล่อย auto กดแค่2เร่ง speed 2พอนะ เร่งเกินแล้วมันจะไอเนี่ย อันนี้ช้านะ ปึ๊บทันไหมทัน ใส่ตัวหลังก่อน ดูดีๆ ใครโทรมาวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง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  ยิงยิงยิงเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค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  โอเคโอเค ชวนยิงแต่เช้า ทุกคน มันชวนวาโลเว้ย เจี๊ยชวนยิงแต่เช้า แป๊บนึงนะ อ้าวลืมกดว่าจะกดเลโฮครับ โอ้คนอะไรชวนยิงแต่เช้า เมื่อคืนนอนกี่โมง อุ้ย กดเร็วอีกโอ้โหตายแล้วกู ไว้ค่อยมาลงแล้วกัน เดี๋ยวตัดบทไป อันหนึ่ง ใครจะไปรู้ว่าจะได้ยิงแต่เช้า ใช่ไหม เราไม่ได้เตรียมพร้อมเตรียมใจมายิงเข้าวาโลน ยังไม่ได้โหลดเลย เรามี66โลบวกอีก 40,000 เพชร ก็คือ ถ้า 20,000 อ่ะจะได้ประมาณ101ป่ะ101 40,000ก็ได้200โล200โลบวกอีก66ก็เกือบ300โล เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยต้องล็อกอินใหม่ โอเค กดเลย95จดไว้ก่อน ยังชวนยิงแต่เช้า95หรือค่อยไปตอนบ่ายอีกทีดีไหมทุกคน แม่งแป๊บนึงนะ ไลฟ์ไปไลฟ์ยิงปืน เดี๋ยวลบไลฟ์นี้ด้วย โอเคครับ